สวัสดีครับ วันนี้ผมนาย Theethawat Anuwat นะครับ จะมานำเสนอเรื่อง Lean Manufacturing นะครับ โดย Lean Manufacturing คือ กระบวนการและแนวคิดในการดำเนินงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในขณะเดียวกันนั้น ก็ลดความสูญเปล่าที่ไม่จำเป็นออกไปด้วยนะครับ ซึ่งถูกนำมาใช้ในการดำเนินงานภายในองค์กรต่างๆ ตลอดจนระบบการผลิตในโรงงานนะครับ เพื่อลดต้นทุนการผลิตลง โดยระบบการผลิตแบบ Lean นะครับ จะตั้งอยู่บนฐาน สาม แนวคิดนะครับ ก็คือ หนึ่ง มุ่งเน้นสร้างคุณค่าให้กับลูกค้า สอง มุ่งลดความสูญเปล่าในกระบวนการผลิตและดำเนินงาน สาม มุ่งปรับปรุงและพัฒนากระบวนการให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โดยจาก สาม แนวคิดหลักนะครับ ก็จะกลายเป็นฐานแนวคิดกระบวนการ ห้า องค์ประกอบนะครับ โดยมีดังนี้ก็คือ หนึ่ง Identify value นะครับ หรือการกำหนดคุณค่าที่ต้องการมอบให้กับลูกค้า สอง Map the value stream นะครับ หรือก็คือการวิเคราะห์แผนการดำเนินงานปัจจุบันขององค์กรอย่างละเอียดนะครับ สาม Create continuous workflow นะครับ หรือก็คือการปรับปรุงการดำเนินงานหลัก จากที่ได้วิเคราะห์ขั้นตอนการดำเนินงานทั้งหมดนะครับ สี่ Create pull system นะครับ หรือก็คือการปรับปรุงการผลิต เป็นการผลิตตามความต้องการเป็นหลักนะครับ ห้า Continuous Improvement หรือก็คือการปรับปรุงขั้นตอนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อไปเรามารู้จักกับความสูญเปล่า เจ็ด ประการกันนะครับ โดยมีดังนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง ความสูญเสียจากการผลิตภัณฑ์บกพร่องนะครับ หรือก็คือความสูญเปล่าจากการผลิตของที่ไม่มีคุณภาพนะครับ สอง ความสูญเสียจากการผลิตมากเกินไปนะครับ หรือก็คือ ความสูญเปล่าจากการผลิตสินค้ามากเกินความต้องการนะครับ ส่วนใหญ่ปัญหานี้จะเกิดขึ้นกับโรงงานผลิตสินค้าที่เป็นจำนวนมากนะครับ สาม ความสูญเสียจากการรอคอยนะครับ หรือก็คือ ความสูญเปล่าจากการรอคอยจากการ delay ของกระบวนการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องจักรเสียหายนั่นเอง สี่ ความสูญเสียจากการขนส่งนะครับ หรือก็คือความสูญเปล่าจากการขนย้าย ซึ่งมีต้นทุนทั้งเวลาและแรงงานที่มากเกินไปนะครับ ห้า ความสูญเสียจากสินค้าคงคลังนะครับ หรือก็คือความสูญเสียจากการเก็บวัสดุหรือสินค้าคงคลังที่มากเกินไป หก ความสูญเสียจากการเคลื่อนไหวนะครับ หรือก็คือการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นหรือการเคลื่อนไหวที่ผิด โดยข้อนี้มักจะเกิดขึ้นกับผู้ดำเนินงานนะครับ เจ็ด ความสูญเสียจากกระบวนการมากเกินไป หรือก็คือมีขั้นตอนเยอะซับซ้อน ขั้นตอนไม่เคยได้รับการปรับปรุงแก้ไขนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามารู้จักกับเครื่องมือ ยี่สิบห้า อย่างของ Lean Manufacturing กันนะครับ หนึ่ง ไคเซน คือแนวทางปฏิบัติในการปรับปรุงทีละน้อยอย่างต่อเนื่อง เพื่อสถานที่ทำงานที่ปลอดภัยและมีประสิทธิผลและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยหลักการทำงานของไคเซนจะมีดังนี้ หนึ่ง การให้พนักงานมีส่วนร่วม หรือก็คือการได้รับความร่วมมือจากพนักงานนั่นเองนะครับ สอง ค้นหาปัญหา หรือก็คือตรวจสอบให้แน่ใจว่าพนักงานทุกคนรู้เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ สาม ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา หรือก็คือช่วยกันสร้างสรรค์วิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆ หรือการปรับปรุงวิธีการแก้ปัญหาเดิมๆนะครับ สี่ การทดสอบวิธีการแก้ปัญหา หรือก็คือเลือกวิธีการแก้ปัญหาที่ได้รับการสนับสนุนสูงสุดนะครับ สร้างโปรแกรมนำร่อง เพื่อทดลองในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ ที่ไม่ส่งผลต่อภาพใหญ่ขององค์กร ห้า วิเคราะห์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งเลยนะครับ โดยต้องสามารถวัดผลวิเคราะห์ผลลัพธ์จากการทดลองว่าผลลัพธ์นั้นดีหรือต้องปรับปรุงนั่นเองนะครับ หก สร้างมาตรฐานหรือก็คือหากองค์กรและพนักงานพอใจกับผลลัพธ์นั้นแล้ว ให้สร้างเป็นมาตรฐานในการดำเนินงานขึ้นมานะครับ และตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกคนในทีมเข้าใจวิธีการและวิธีการแก้ไขปัญหาใหม่นะครับ เจ็ด ก็คือการทำซ้ำ แล้วคือการทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการสร้างวินัยของไคเซนนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือความสูญเสียหลักหกประการนะครับ จะมีดังนี้ หนึ่ง ความสูญเสียที่เกิดจากการขัดข้องของเครื่องนะครับ เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการที่เครื่องเกิดการขัดข้องหรือการหยุดนิ่งนั่นเองนะครับ เช่น เครื่องหยุดเดินกระทันหัน สอง ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการปรับตั้งและปรับแต่งนะครับ เป็นความสูญเสียที่เกิดจากการเปลี่ยนรุ่นการผลิตในแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งในปัจจุบันจะมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหานี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สาม ความสูญเสียที่เกิดจากการสูญเสียความเร็วนะครับ เป็นความเป็นความสูญเสียที่เกิดจากความเร็วจริง ที่ใช้ในการผลิตต่ำกว่าความเร็วตามมาตรฐานที่กำหนดของเครื่องนะครับ เช่น ในกระบวนการที่ทำที่ต้องทำกับคนนั่นเองนะครับ สี่ ความสูญเสียที่เกิดจากการหยุดเล็กๆน้อยๆ หรือการเดินเครื่องตัวเปล่านะครับ เป็นความสูญเสียที่เกิดจากการที่เครื่องขัดข้อง เช่น พนักงานป้อนชิ้นงานไม่ต่อเนื่องนะครับ ห้า ความสูญเสียที่เกิดจากการผลิตสินค้าและแก้ไขงานนะครับ เป็นความสูญเสียที่เกิดจากเครื่องผลิตสินค้าไม่ตรงตามข้อกำหนดของลูกค้านะครับ และ หก ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในช่วงเริ่มต้นการผลิตนะครับ เป็นความสูญเสียของการผลิตที่เกิดจากเครื่องในช่วงเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ต่อไป อันดงนะครับ หรือก็คือ ระบบส่งสัญญาณที่ใช้ในกระบวนการผลิต เมื่อมีสิ่งผิดปกติหรือจำเป็นต้องดำเนินการบางอย่างที่สำคัญนะครับ โดยจะอยู่ในรูปแบบของสัญญาณไฟนั่นเองนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสามสีนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง สีเขียว ก็คือสีที่หมายถึงว่าเครื่องนั้นพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา สอง สีเหลือง ก็คือสีที่จะบอกว่าเครื่องกำลังชั่งน้ำหนักให้ได้ตามที่ข้อกำหนดนะครับ สาม สีแดงหรือก็คือสีที่บอกว่าเครื่องนั้นไม่สามารถทำงานได้นะครับ ต่อไปก็คือการบริหารคุณภาพโดยรวมหรือ ที คิว เอ็ม คือการจัดระบบและวินัยการทำงานเพื่อป้องกันความผิดพลาดและเสียหาย ของการมุ่งสร้างให้เกิดกระบวนการทำงานนะครับ โดยหลักการหรือหัวใจของ ที คิว เอ็ม ก็คือ หนึ่ง การมุ่งเน้นที่การสร้างความพึงพอใจตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ สอง การปรับปรุงกระบวนการนะครับ สาม พนักงานทุกคนในองค์กรจะต้องมีส่วนร่วมนะครับ สี่ มีการผสมผสานกิจกรรมนะครับ ห้า มีการวัดผลที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นแผนผังสายธารคุณค่านะครับ หรือ วี เอส เอ็ม Study นะครับ เป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญมากนะครับในการเริ่มต้นวิเคราะห์กระบวนการ โดยทำให้เข้าใจภาพรวมของกระบวนการจากการจากมุมมองของลูกค้านะครับ ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทาน โดย วี เอส เอ็ม จะมีการจำแนกกิจกรรมออกเป็น สาม ประเภทนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง กิจกรรมที่เพิ่มมูลค่า ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัตถุดิบนะครับ สอง กิจกรรมที่ไม่เพิ่มมูลค่าแต่จำเป็นต้องมีนะครับ เป็นความสูญเปล่าแต่อาจจำเป็นต้องยอมให้เกิดในกระบวนการผลิตนั่นเองนะครับ ก็คือแล้วต่อไปก็คือ สาม กิจกรรมที่ไม่เพิ่มมูลค่านะครับ หรือหรือก็คือความสูญเปล่าที่จำเป็นต้องกำจัดออกไปนั่นเองนะครับ ต่อไปเกมบะ เกมบะก็คือการบริหารที่ฝ่ายบริหารเดินลงไปในสถานที่ที่เกิดปัญหาเพื่อรับรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ซึ่งจะช่วยให้สามารถวางแผนและแก้ไขกระบวนการดำเนินงานที่ผิดปกติได้อย่างถูกจุด อีกทั้งยังช่วยทำให้เห็นปัญหาความสูญเปล่าบางอย่างที่เกิดขึ้นในกระบวนการดำเนินงานแต่ถูกมองข้ามไปได้นะครับ ต่อไปก็คือ SMART Goal นะครับ หรือก็คือ Smart Goal นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องมือช่วยตั้งเป้าหมายอย่างเป็นระบบ ที่ดีต้องมีปลายทางที่ชัดเจน แต่ละก้าวต้องมีการวัดผลที่แน่นอน มีจุด checkpoint คอยประเมินเราทุกๆระยะว่าที่ผ่านมานั้น เรามาถูกทางหรือเปล่า หรือเมื่อคุณทำได้ทั้งหมด เป้าหมายก็ใกล้นิดเดียวนะครับ โดยคำว่า SMART นั้น จะย่อมาจาก S Specific หรือก็คือการตั้งเป้าหมายให้เจาะจงนะครับ M Measurable นะครับ มีหลักเกณฑ์วัดความคืบหน้า A Attainable นะครับ หรือประเมินและหาความเป็นไปได้นะครับ R Relevant นะครับ หรือทบทวนว่าสิ่งนั้นใช่จริงๆ หรือไม่ T Timely นะครับ หรือกำหนดตารางเวลาเพื่อลงมือทำนั่นเองนะครับ ต่อไป <coughs> เป็น Single Pipe Flow นะครับ หรือก็คือลำดับการผลิตหรือบริการผ่านกระบวนการที่เป็นหนึ่งหน่วยเวลาเดียวกันนะครับ โดยมีข้อดีดังนี้นั่นก็คือ หนึ่ง ความสามารถในการตรวจจับข้อบกพร่องก่อนหน้านี้และแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ สอง ความยืดหยุ่นมากขึ้น สำหรับการปรับแต่งและตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้านะครับ สาม ลดต้นทุนด้วยการกำจัดของเสีย สี่ ลดปริมาณงานที่ทำอยู่เพื่อให้แต่ละขั้นตอนมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ห้า ง่ายต่อการคาดการณ์เวลาการจัดส่งนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือ จิโดกะ เป็นเครื่องมือหรือเครื่องจักรในการป้องกันความผิดพลาดในการทำงาน ที่อาจจะทำให้สินค้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ หากเกิดความผิดพลาดขึ้น จะมีระบบออโต้อัตโนมัติ เพื่อหยุดยั้งการส่งสินค้าที่มีความเสียหายหรือคุณภาพที่ไม่ได้มาตรฐานไปยังกระบวนการต่อไปนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือเฮจุงกะ หรือก็คือการเฉลี่ยปริมาณการผลิตเพื่อปรับให้ชนิดสินค้าและปริมาณผลิตใกล้เคียงกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ รักษาให้จำนวนคนและเครื่องจักรที่จำเป็นต่อการผลิตคงที่เสมอนะครับ โดยแนวคิดเฮจุงกะ จะนำความต้องการผลิตแต่ละชนิดมาปรับเป็นแผนการผลิตต่อวัน เพื่อลดเวลาในการผลิตนะครับ ที่ลูกค้าต้องรอในการสั่งซื้อสินค้า โฮชินคังริ หรือก็คือการบริหารการจัดการนะครับ รวมกันแล้วจะได้เป็นคำว่าการกำหนดทิศทางของการบริหาร หรือในภาษาไทยนะครับ จะใช้คำว่าเข็มมุ่ง ที่หมายถึงการวางแผนเพื่อมุ่งไปยังเป้าหมายในแต่ละช่วงเวลานะครับ มีวิธีการ เจ็ด ขั้นตอนด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง กำหนดวิสัยทัศน์และประเมินสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ หรือก็คือการตรวจสอบว่าเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์สอดคล้องกับความต้องการขององค์กรหรือไม่ สอง การตั้งเป้าหมายระยะยาวนะครับ หรือก็คือการตั้งเป้าหมายที่ต้องการในรูปแบบใหม่และท้าทายกว่าเดิมนะครับ สาม การกำหนดวัตถุประสงค์ประจำปี หรือก็คือมีการกำหนดวัตถุประสงค์ที่ต้องการในแต่ละปี เพื่อให้องค์กรนั้นได้รู้ว่าในแต่ละปีเราควรทำอะไรบ้างนะครับ สี่ การแจ้งรายละเอียดให้กับทุกฝ่ายในองค์กรทราบนะครับ หรือก็คือเมื่อกำหนดวัตถุประสงค์ที่ต้องการบรรลุในแต่ละปีเสร็จเร็วขึ้นนะครับ เราก็จะมีการแจ้งให้กับองค์กรนั่นเอง ห้า ดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ประจำปีนะครับ คือการลงมือปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ หก การทบทวนแผนการในทุกๆเดือน คือจะเป็นการตรวจสอบความคืบหน้าของแต่ละฝ่ายนะครับ เจ็ด การตรวจสอบประจำปี หรือก็คือเมื่อสินค้าเมื่อสิ้นสุดรอบปีนะครับ ก็ถึงเวลาที่ต้องทำการประเมินความก้าวหน้าขององค์กรอย่างครอบคลุมนั่นเองนะครับ ต่อไป เอส เอ็ม อี ดี หรือ Single Minute Exchange of Die นะครับ หรือก็คือเทคนิคในการลดเวลาการปรับตั้งเครื่องจักรให้อยู่ในระยะเวลาอันสั้นที่สุดนะครับ โดยมีเป้าหมายต้องไม่เกิน สิบ นาที แต่ยิ่งน้อยหรือรวดเร็วมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะครับ โดยจะมีขั้นตอนการทำ เอส เอ็ม อี ดี ดังนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง วิเคราะห์ วิเคราะห์งานนะครับ คือการปรับตั้งภายในและการปรับตั้งภายนอกนะครับ สอง ให้หยิบยกเฉพาะงานปรับตั้งภายนอกออกมานะครับ สาม เปลี่ยนจากการปรับตั้งภายในให้เป็นงานปรับตั้งภายนอกนะครับ สี่ ออกแบบอุปกรณ์ให้ง่ายต่อการปรับตั้งนะครับ เพื่อให้การดำเนินงานนั้นเกิดความรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไป เค พี ไอ หรือ Key Performance Indicator นะครับ Key คือจุดหลัก หัวข้อหลัก หรือเป้าหมายหลักนะครับ Performance ก็คือประสิทธิภาพ ประสิทธิผล หรือผลของการกระทำนะครับ Indicator หรือก็คือตัวชี้วัดหรือดัชนีชี้วัดนั่นเองนะครับ โดยเมื่อเราเอามารวมกันแล้วก็จะได้เป็นคำว่า ดัชนีชี้วัดผลงาน หรือความสำเร็จของงาน โดยเปรียบเทียบผลการปฏิบัติงานกับมาตรฐานหรือเป้าหมายที่ตกลงกันไว้นะครับ และเป็นวิธีที่องค์กรสามารถใช้ในการวัดและประเมินผลความก้าวหน้าของการบรรลุวิสัยทัศน์ขององค์กรได้นะครับ ต่อไปนะครับ โอ อี อี หรือ Overall Equipment Effectiveness หรือก็คือประสิทธิผลโดยรวมของเครื่องจักร ก็คือวิธีการคำนวณความสามารถในการทำงานทั้งหมดของเครื่องจักรภายในโรงงานนะครับ โดยอ้างอิงจากปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องและสรุปออกมาเป็นตัวเลข โดยการคำนวณ โอ อี อี จะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง อัตราการเดินเครื่องจักร สอง ประสิทธิภาพของเครื่องจักร สาม อัตราคุณภาพนะครับ ต่อไป just in time นี่ก็คือระบบวิธีการจัดการผลิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพร้อมทั้งลดการผลิตที่เกินความจำเป็นนะครับ โดย เจ ไอ ที หรือ just in time นั้น จะเป็นการผลิตให้กับลูกค้า โดยใช้ความต้องการของลูกค้าเป็นตัวกำหนดจำนวนการผลิต และวัตถุดิบที่ต้องการใช้ในการผลิตนะครับ โดยวัตถุโดยวัตถุประสงค์ของการผลิตแบบทันเวลาพอดี คือ หนึ่ หนึ่ง ต้องการควบคุมวัสดุคงคลังให้อยู่ในระดับที่น้อยที่สุดนะครับ หรือเท่ากับศูนย์ไปเลย สอง ต้องการลดเวลานำหรือระยะเวลารอคอยในกระบวนการผลิตให้น้อยที่สุด หรือเท่ากับศูนย์เหมือนกันนะครับ สาม ต้องการกำจัดปัญหาของเสียที่เกิดขึ้นจากการผลิตให้เป็นศูนย์ สี่ ต้องการขจัดความสูญเปล่าในการผลิตนั่นเองนะครับ ต่อไป การป้องกันข้อผิดพลาดนะครับ หรือโพคาโยคิ นั่นก็คือข้อผิดพลาดที่เกิดจากผู้ที่ใช้งานซึ่งเกิดขึ้นที่โรงงานการผลิตนะครับ และนำไปสู่ข้อบกพร่องโดยทั่วไป มักจะเรียกข้อผิดพลาดในการทำงานต่างๆ ที่เกิดจากผู้ใช้งานว่าข้อผิดพลาดที่เกิดจากความประมาทนั่นเองนะครับ โดยกลไกสำหรับการป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดที่เกิดจากความประมาท และเพื่อป้องกันไม่ให้มีผลิตภัณฑ์ที่มีตำหนิไปปะปนกับผลิตภัณฑ์ที่ดีนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือ วงจร Deming หรือ พี ดี ซี เอ Cycle นะครับ เป็นแนวคิดการพัฒนาการการทำงานเพื่อควบคุมคุณภาพงานให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พัฒนามาจากแนวคิดของ มิสเตอร์วอลเตอร์ซิลฮาร์ตนะครับ โดย พี ดี ซี เอ เป็นตัวอักษรนำของภาษาอังกฤษ มี สี่ คำก็คือ P Plan การวางแผนนะครับ หรือก็คือการวางแผนการดำเนินงานเพื่อให้เกิดการทำงานที่ได้ผลงานนะครับ สอง D Do หรือปฏิบัติตามแผนนะครับ คือการดำเนินงานเพื่อให้ได้ตามแผนที่มีการกำหนดไว้ สาม C หรือ Check ตรวจสอบการปฏิบัติตามแผนนะครับ คือขั้นตอนที่เริ่มเมื่อมีการดำเนินโครงการตามข้อ สอง ควรจะทำการประเมินผลการดำเนินงานว่าเป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้หรือไม่นะครับ ต่อไป สี่ A Art หรือปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อเนื่อง ก็คือ การนำผลประเมินที่ได้มาทำการวิเคราะห์เพื่อพัฒนาแผนให้มีการปรับปรุงต่อไปนั่นเองนะครับ ต่อไป Take time ก็คือ ความเร็วในการผลิต ที่มีมาจากภาษาเยอรมัน แปลว่าจังหวะดนตรีนะครับ ซึ่งเราใช้ take time ในการกำหนดจังหวะการผลิตสินค้าต่อชิ้นให้เป็นไปตามจังหวะที่ลูกค้าต้องการนะครับ นั่นคือพนักงานทุกคนต้องควบคุมจังหวะการผลิตสิ่งของในหนึ่งสถานีนะครับ ให้การผลิตนั้นไม่นานเกินเวลาที่กำหนดไว้นะครับ โดยจะมีสูตรก็คือ take time เท่ากับเวลาการทำงานปกติสุทธิในหนึ่งวัน หารด้วยจำนวนชิ้นงานที่ต้องการต่อวันนะครับ ต่อไป การผลิต cellular หรือ Cellular Manufacturing นะครับ คือกระบวนการผลิตซึ่งเป็นส่วนย่อยของผลิตภัณฑ์ทันเวลา และเป็นการผลิตแบบ Lean ครอบคลุมเทคโนโลยีกลุ่ม เป้าหมายของการผลิต cellular ก็คือ การเคลื่อนย้ายให้เร็วที่สุด สร้างผลิตภัณฑ์สร้างผลิตภัณฑ์นะครับ ที่คล้ายคลึงกันให้มีความหลากหลาย โดยโดยทำให้ของนั้นเสียน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือ ห้า เอส Methodology นะครับ หรือก็คือ ห้าสอนั่นเองนะครับ ในภาษาไทย ก็คือการจัดการระเบียบและปรับปรุงที่ทำงานสถานประกอบกิจการและงานของตนด้วยตนเองนะครับ เพื่อก่อให้เกิดสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี ปลอดภัย มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีคุณภาพและประสิทธิภาพนะครับ โดยจะใช้วิธีสะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัยนะครับ โดย มีหนึ่งเซริหรือสสางก็คือ การแยกให้ชัดเจนนะครับว่าสิ่งไหนจำเป็น สิ่งไหนไม่จำเป็น โดยสิ่งไม่จำเป็นนะครับ ให้กำจัดทิ้งไป สอง เซตงหรือสะดวก ก็คือการจัดวางของที่จำเป็นให้เป็นระเบียบนะครับ โดยที่เรานั้นสามารถหยิบได้สะดวกนั่นเองนะครับ ต่อไปคือ สาม เซโซสะอาดก็คือ การปัดกวาดเช็ดถูสถานที่สิ่งของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรให้สะดวกอยู่เสมอนะครับ สี่ เซเคสึสุขาลักษณะก็คือการรักษาและปฏิบัติตามสามสอแรกนะครับ ให้ตลอดไป ห้า เซสึเคะนะครับ ก็คือการสร้างนิสัยหรือก็คือการรักษาและปฏิบัติตามสี่สอหรือสิ่งที่กำหนดไว้อย่างถูกต้องจนติดเป็นนิสัยนะครับ ต่อไป งานมาตรฐานนะครับ หรือ Standardized Work นะครับ เป็นเครื่องมือหนึ่งในระบบการผลิตแบบ Lean นะครับ ใช้ควบคุมการทำงานที่ซ้ำๆและเหมือนกันทุกรอบนะครับ โดยเน้นเคลื่อน โดยเน้นการเคลื่อนไหวของคนเป็นที่สำคัญนะครับ และกำหนดวิธีการทำงานเพื่อผลิตสินค้าที่ดี พนักงานปลอดภัย และต้นทุนต่ำลง ลดความผิดพลาดที่มักจะเกิดขึ้นได้ รวมถึงสามารถวางแผนการผลิตจากงานที่มาตรฐานได้อย่างถูกต้องและแม่นยำอีกด้วยนะครับ ต่อไป ที พี เอ็ม หรือ Total Productive Maintenance นะครับ หรือก็คือปรัชญาการมีส่วนร่วมในการปรับปรุงการรักษาอุปกรณ์ทั้งหมดของภาคการผลิต เข้าสู่ระดับใหม่ เป้าหมายก็คือการป้องกันการสูญเสียใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบำรุงรักษาเครื่องจักรนะครับ ดังนั้นจึงไม่ควรมีการหยุดงานโดยไม่มีการกำหนดไว้ล่วงหน้านั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือ Bottleneck Analysis นะครับ หรือก็คือ การกำหนดส่วนที่ช้าที่สุดของกระบวนการผลิต จากนั้นหาวิธีการเพิ่มความเร็ว ของกระบวนการผลิต นี้นะครับ โดยจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ แต่มักจะนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพและผลกำไรที่มากขึ้นนะครับ การเพิกเฉยต่อปัญหาคอขวด อาจจะใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงมากกว่าเดิมนะครับ แล้วเกิดความสูญเปล่า และทำให้ส่ง งาน ตามที่ลูกค้าต้องการไม่ทันนะครับ ต่อไประบบคัมบังนะครับ หมายถึง มันจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบ เจ ไอ ที หรือ Just in Time นะครับ ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมา เพื่อช่วยในการทำงานที่มีประสิทธิภาพที่ดีและมี การประสานงานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่น ระบบคัมบังของ Toyota นะครับ ที่ใช้แผ่นกระดาษ เพื่อเป็นสัญญาณแสดงความต้องการให้มีการส่งชิ้นส่วนเพิ่มเติมนะครับ เป็นต้นนะครับ ต่อไปก็คือ แปด Lean Waste นะครับ หรือความสูญเปล่าทั้ง แปด ประการ คือแนวคิดของบริษัท Toyota Motor แห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้ระบุถึงได้ระบุถึงสาเหตุความสูญเสีย แปด ชนิด นั่นก็คือ หนึ่ง ความสูญเสียที่เกิดจากการผลิตมากเกินไปนะครับ หรือก็คือการผลิตมากเกินไปเกินความจำเป็นนั่นเองนะครับ สอง ความสูญเสียที่จะที่เกิดจากการผลิตของเสีย หรือก็คือ การผลิตของเสียนะครับ ก็จะทำให้เกิดการสูญเสียค่างานเสียเวลา แล้วก็เสียวัตถุดิบไปโดยใช่เหตุนั่นเองนะครับ สาม ความสูญเสียที่เกิดจากการล่าช้าหรือการรอคอยนะครับ ก็คือการรอคอยหรือการล่าช้าที่เกิดจากสาเหตุต่างๆ เช่น การล่าช้าจากการส่งวัตถุดิบหรือชิ้นส่วนนั่นเองนะครับ สี่ ความสูญเสียที่เกิดจากการมีวัสดุคงค้างไม่จำเป็นนะครับ หรือการสะสมวัตถุดิบไว้มากจนเกินไปนั่นเองนะครับ ห้า ความสูญเสียที่เกิดจากการขนส่งหรือขนย้ายนะครับ ก็คือการใช้แรงงานขนส่งของเป็นระยะไกลๆนะครับ ในการทำงาน โดยไม่เกิดประโยชน์และก็เกิดการสูญเสียด้วยนั่นเองนะครับ หก ความสูญเสียที่เกิดจากการ ที่เกิดจากการกระบวนการผลิตนะครับ หรือก็คือความสูญเสียที่อาจเกิดจากการไม่ได้ดูแลเครื่องจักร ทำให้เครื่องจักรนั้นเกิดการการข้ามข้ามขั้นตอนไปนั่นเองนะครับ เจ็ด ความสูญเสียที่เกิดจากการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นนะครับ หรือก็คือการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็น จากการปฏิบัติงานที่ไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับ แปด การใช้คนไม่เป็นนะครับ ก็คือมักจะเกิดจากการ ขาดความใส่ใจในการคัดเลือกคนงานนะครับ หรือใช้งานไม่ถูกกับงานหรือหน้าที่นั่นเองนะครับ นะครับ แล้วก็ผมนาย Theethawat Anuwat นะครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ